สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาชวนนะคะทอดหมูกรอบค่ะ แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวเขี้ยวงู แล้วก็ทำน้ำจี้มแจ่วนะคะป่ะเดี๋ยวไปเริ่มต้นทำข้าวเหนียวก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำเดือด 100% แล้วนะคะ เราก็จะหรี่เป็นไฟกลางค่ะ ก็จะเอาหวดนะคะ หวดนี้ต้องให้เปียกน้ำเลยนะคะ เอาข้าวมาเทค่ะ ข้าวตรงนี้เราแช่ไว้ทั้งหมด ประมาณ 4 ชั่วโมงค่ะ เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะ เปิดไฟกลางนะคะ เพราะถ้าเกิดเราเปิดไฟแรงสุดเนี่ยค่ะ ไฟมันจะขึ้นข้างหม้อ แล้วเดี๋ยวมันจะไหม้หวดนะคะ เราก็ใช้ฝาหม้อปิดไว้ค่ะ เดี๋ยวประมาณ 15 นาทีเรามาดูกันอีกทีนะคะ ผ่านไป 8 นาทีนะคะ เรามาเปิดดูเลยค่ะ เราสามารถพลิกได้เลยนะคะ พลิกอย่างนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ตั้งอีกสัก 5 นาทีค่ะ ปิดไว้ก่อนนะคะ ข้าวเหนียวเขี้ยวงู พอเรานึ่งออกมาแล้วมันจะสวยเป็นเม็ดๆนะคะ เราแช่ไว้นานหลายชั่วโมงอะค่ะ ประมาณ 4 ชั่วโมงได้ เพราะฉะนั้นเวลาเรานึ่งค่ะ เราก็จะต้องคอยดูแลเขานิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนิ่มเกินแล้วมันจะเหนียวค่ะ 10 นาทีผ่านไปนะคะ เราก็คนค่ะ ข้าวเหนียวระอุแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพอแล้วนะคะ ตรงถาดนี้เราจะพรมด้วยน้ำนิดหนึ่งนะคะ เราก็ระบายข้าวค่ะ ตรงนี้ครึ่งกิโลค่ะ เรายังไม่ได้ทานตอนนี้เราก็เก็บค่ะ พอดีหนึ่งคนค่ะ เราเก็บอย่างนี้นะคะ ทานได้ทั้งวันค่ะ เรามาทำน้ำจี้มแจ่วกันเนาะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเอาน้ำปลาค่ะ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ตรงนี้จะเป็นน้ำตาลกับ เครื่องปรุงรสค่ะ ใส่ลงไปก่อนนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ขอตามด้วยข้าวคั่วนะคะ 1 ช้อนชาจ้า พริกป่นนะคะ เราเตรียมไว้ช้อนครึ่งค่ะ ค่ะ เราจะมีนะคะ ต้นหอมค่ะ ที่เราใส่นะคะ ต้นหอม แล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ ถ้าน้ำข้นเดี๋ยวเราไปเติมน้ำปลาได้นะคะ พริกแดงซอยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ขอเพิ่มน้ำปลาไปอีก1ช้อนค่ะ 1 ช้อนโต๊ะจ้า มะนาว 3 ชิ้น เดี๋ยวเราจะมาทานกับหมูทอดกันนะคะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้เสิร์ฟนะคะ ตามนี้จ้า ตอนนี้นะคะ น้ำจิ้มเราก็ได้แล้ว ข้าวเหนียวเราก็พร้อมแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาทอดหมูแต่หมูชิ้นนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเรียบๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเกลือชโลมค่ะ มันมีขนค่ะ ต้องดึงขนออกให้หมด ก็จะแบ่งเป็น3ท่อน 3ท่อนแล้วกัน จะลงกระทะได้ง่าย 3ท่อนเช่นกันค่ะ ตรงนี้เราเอาเกลือชโลมนะคะ เราเอาไปทอด ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ทานวันนี้เราก็เก็บเข้าช่องฟรีซนะคะ เดี๋ยววันหน้าเราก็เอามาทอดอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนนี้กระทะเราเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไฟกลางๆค่ะ เอาน้ำมันเทลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราเอาแป้งค่ะ แป้งมันใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปสัก3ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้แป้งมันละลายให้หมดค่ะ น้ำมันเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหมูที่ทาเกลือค่ะ ลงไปทอดก่อนนะคะ พลิกกลับก่อนนะคะ กลับนิดนึง เดี๋ยวเอาขึ้นมาพักก่อนนะคะ เอาตรงนี้พักก่อนค่ะ ก็เอาออกมาใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอาไม้เหล็กนะคะ จิ้มค่ะ จิ้มตรงหนังนะคะ พี่น้อง จิ้มค่ะ จิ้มให้เป็นรูๆให้ทั่วเลยนะคะ เยอะๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนที่เวลาเขาเป็นเนื้อนะ เนื้อสดๆอ่ะ เราจะจิ้มไม่ได้เลย แต่ตอนนี้เราสามารถจิ้มเขาได้สะดวกเลยค่ะ จิ้มลงไป ถ้าซ่อมมันก็จะบางไปนะคะ ต้องเอาเหล็กนะคะ เหล็กเนี่ยจิ้มเลยค่ะ จิ้มตรงหนังนี่เลย ลึกๆนะคะ เราจิ้มจนพอแล้วนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงมันเนี่ยค่ะ อย่างนี้เลย จ้ะ เราเจาะเข้าทะลุหมดแล้วนะคะ เอาหมูลงรอบที่2นะคะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะ จากไฟแรงเราก็หรี่เป็นไฟกลางค่ะ สวยมากเลยค่ะ ไม่ติดกระทะเลยนะคะ ลองทอดไปเรื่อยๆค่ะ รอบที่3 เอาไฟอ่อนค่ะ เสร็จแล้วค่ะหมูกรอบนะคะ ข้างในก็สวยสวยมากเลยค่ะตัวนี้ก็สวยค่ะพี่น้องนะคะ เนี่ยสวย กรอบค่ะ ตัวนี้จะมาอยู่ในจานนี้นะคะ นี่เลยค่ะ น้องดูหน้านะกรอบมากเลยนี่ค่ะ ก็ทอดไฟกลางกับไฟอ่อนนะคะอย่าทอดไฟแรงนะคะ ตรงนี้ก็ได้แล้วนะคะเอาใส่ตรงนี้เลยค่ะเอาทานกับข้าวเหนียวเนาะเดี๋ยวเอาไปให้เขาทานกับข้าวเหนียวกัน นี่อีกหนึ่งชิ้นค่ะค่ะสวยมากเลยค่ะเนี่ยกรอบๆนะคะนุ่มๆเลยค่ะ เดี๋ยวจัดนิดนึงจัดนิดนึงค่ะ ข้าวเหนียวของเราที่เรานึ่งเมื่อเช้านะคะค่ะอันนี้แตงอันนี้ผักชีนะคะนี่ค่ะได้ตามนี้ค่ะ